สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า นี่ได้ยินตั้งแต่เสียงถามหาเลื่อยกับมีดพี่น้อง เขาพากันเฮ็ดหยังกัน อุ้ย เห็นแต่พุงน้องเตย ก็รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังพี่น้องจ๋า เห็นแต่ถามหาเลื่อยกับมีด ตัดไม้ไผ่ ตัดเฮ็ดหยังก็ว่าเนี่ยลูก
ตัวนี้ตัดไง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> หลายหนึ่งทิมหลายหนึ่งทิมโป๊ะบางหนึ่งพี่น้องจ๋าลืมข่าวไว้แม่ถ่ายคลิปยังไงบุ ค่ะ เขาเฮ็ดอันนี้อยู่พี่น้อง ให้แม่เฮ็ดให้ปะ
หืม
ให้แม่ตัดให้ปะ จับขึ้นยังสิแม่ลูกอย่าฟ้าอย่าฟ้าวางก่อนวางก่อนพี่เต้ยจับ ตั้งขึ้นนี่ไม่ไม่อีกด้านหนึ่งลูกจับด้านตรงนี้ขึ้น
ก็อย่างนี้
หนูจะเอออ่ะแบบนี้ก็ได้อ่ะหนูจะได้ง่ายๆเออฟาดหน้าแม่
นี่นะ
ไม่ไปตัดเอากิ่งไหนอะลูก
ปูน ต้นก็
อ๋อทำไมไม่ตัดเอากิ่งเนี้ย ต้นนี้นะ ล้ำตรงดีพ่อม
รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป
เดี๋ยว
มดแดงเต็มเลย
เอาพี่น้อง ถามว่าเบิ่งว่า พี่เตยเขาเฮ็ดหยังอ่าตัดไปเดี๋ยวค่อยตัดเป็นท่อนลูก
มานะถือให้ แม่
จ๋า
สวัสดีค่ะวันนี้หนูอยู่ในป่าหนูอยู่ป่าดงดิบเจอไม้ไผ่จะเด็ดไม้ไผ่กิน
หนู อ๋อหนูอยู่ในป่าดงดิบเอาหนูเป็นนั่นหมีแพนด้าติจังสิไปเด็ดไม้ไผ่กินลูก
ใช่
เอ้ย ขาดแม่เบิ่งเขาเฮ็ดหยัง
หมีแพนด้ามันเกาะไม้ไผ่มันกินไม้ไผ่ได้ไหมหมีแพนด้า
กินได้สิลูก
หมีเพ หมีแพนด้ากินแต่อ้อย กินแต่ผัก
กินไม้ไผ่คือกัน
กินอ้อยได้ไหมไม้ไผ่มันกินได้ เพราะว่า เขี้ยวมัน
เอาแค่สองท่อนแค่นั้นแหละลูกตัดเอาแค่สองท่อนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปซี่ท่อนเพราะว่า คิดบ่ออกว่าสิเอาลำน้อยสองท่อนนี้หรือสิเอาสองท่อนนี้
เอาตัวใหญ่ดีกว่า
ลองเอาไปกำเบิ่งก่อน
เอา
ว่ากำได้ถนัด
แม่ว่าตัวใหญ่ดีกว่ามัน
ฮะ มันก็ตอนแรกว่าสิเอาสองอันนี้ละ
นั่นแหละเอาสองอันข้างล่าง
มันกำพอดีแล้วแต่พอมากำอันนี้รู้สึกว่ามัน
ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะมือลูกเดี๋ยวเจ็บมือ
ถนัดกว่าอันใด
ว่าว่าเบิ่งว่าน้องเตยเขาเซ็ตอีหยังพี่น้องเอาแล้วอย่าลืมเก็บกิ่งอัน อันนี้ใส่ต้นไม้พร้อมเด้อลูกลูกตาลขยับออกก่อนลูก อย่าไปใกล้พี่เขา
โอ้ย
เชื่อแม่หรือยังเอาออกเลยเลื่อยเอา เลื่อยเอาแค่สองท่อนพอนี่นี่นี่เอาแบบนี้ ตรงข้อ
อืม ย้านเสี้ยนปักมือ
แม่นจังซั่นล่ะลูก เรามาเบิ่งว่าน้องเต้ยเขาสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ตัดตรงข้อเลยลูกเออนั่นแหละตัดตัดออกไปอีกนิดนึงตัดออกไปนี่ตัดไปฟังมือบักหลายนิดนึง
ตัดบ่ได้อยู่
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ตัดข้างในนี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเอาข้อนี้ไว้เดี๋ยวข้อนี้มันมีอยู่
ไม่ใช่จะเอาทำไปกระโดดเชือกหรือเปล่าแม่
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดอิหยัง
แม่จะเฮ็ดอีหยังอ่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่ง
หมุนหน่อยเดี๋ยวเพิ่งนะ
เอาสองคนซอยกัน
เสี้ยนนะ
เอามีดตัดออกลูกให้อ้ายเอามีดตัดออก
อืม
เอาเก็บเก็บอันนี้ไปเก็บอันนี้เขาต้นไม้ไว้ลูก
จุ๊บไม่เลย
นี่ใส่ต้นไผ่ไว้ก็ได้ เก็บไปกองไว้เลยลูกเก็บให้เรียบร้อย
พี่เต้จะเล่นอย่างนี้
การเก็บช่วยหน่อย
อ่ะช่วยกันเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะทำแม่ทำให้เนาะอันนี้น้องเต้ยสิเฮ็ดอันใดก็เนี่ยว่า
ลูกสารรู้
เฮ็ดไม้มันบ่เฮ็ดไม้จับอัน เอ่อ
กระโดดเชือกเลย
อ่าใช่เฮ็ดไม้จับกระโดดเชือกพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดให้เขา
ให้กระโดดจังสิ
แมนแมนแมนเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้โอเคปะ
หนูกระโดดแบบไม่มีไม้ หนึ่ง สองสาม สี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้นะไปเอาเก็บให้หมดลูกเก็บให้หมดนี่ด้วย
แม่อีกไหม
นี่อีกท่อนหนึ่ง
ในกว่านี้อีก อันนี้เตี้ยกว่า
เดี๋ยวสิเอาท่อนใหญ่ไปเลย
อู้มันใหญ่โพดเอ้ามันมีป่องบ่ล่ะลูกมันมีรูข้างในบ่
นี่เลย
รูเล็กจังใส่เชือกได้ไหมเนี่ย พี่น้องมันสิใส่เชือกได้บ่
อันนี้ไม่มีรูเลย
บ่ได้ เออบ่มีหู
อันนี้มีรูไหมนะ
บ่ต้อง บ่ต้องก็ต้องเอา
อันนี้ก็มีอันนี้มีอันเดียว
เจาะเอา
อ่าเจาะเจาะเอา
มีนิดนึง
อ่ารู้แล้วว่าทำไงไป
เดี๋ยวเจาะให้ การเก็บช่วยหน่อย เว้ยตัดก่อน ตัดแค่ไปก่อนนี่เจ้
อืม
ไม่ตัดตรงนี้เลย
ไปก่อนเด้อหนู
ตัดตรงนี้
เฮ้ย
เพราะว่าเอาข้อนั้นไว้ แมน แมนนั่นแหละตัดตรงนั้นแหละลูก
มัน เวลาตัดมันเคลื่อนตลอด
ผมต้องเอาเหยียบไว้พร้อมไหม แมนเหยียบให้มัน แล้วผม
นี่
เอาผมนั่งซะแล้วผมสิตัดจังใดล่ะน่ะลูกเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันสิถือขาเจ้าของนั่นน่ะโอ้ยแล้วแต่สิเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูไปเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ไปเอามีดมาถือมีดมา
อุ๊ย ตัดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็อันนี้มีรูเดียวนั่นก็มีรูเดียว
เอา
โอ้
เอาเสียจังใดบัดทีนี้เอามีดตัดก็ได้มั้งลูกบ่ต้องเลื่อย
ตัดบ่ได้ ตามีดมาให้หน่อย
มันก็อย่างนี้
ตัดต้องอยู่หม้องเก่าเด้ลูกตัดต้องอยู่ให้ของเก่าเด้หลายเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ฮะ สับให้มันเป็นห้อยๆพออ่อนเลื่อยเข้าไปก็ได้ดอก
อ่ะโอเคไว้ถ้าเจาะเอาไว้ถ้าเจาะ
เอาเลื่อยตัดไปเลย
อ่ะเหยียบแน่นๆ
ฐานมันก็เคลื่อนเลย
บ่เคลื่อนดอกบักหลาก็เหยียบแน่นๆตัวทำไมตัดเอียงอะว่าเป็นหยังเดี๋ยวค่อยอันนั้นเอา
มันต้นแมงมุม
ไหน
ขึ้นมาแล้วเต้
ไหนล่ะ
ตรงนี้
เออบ่เป็นหยังดอกเอาตัด
ขึ้นมาลงมา
ผมต้องเหยียบแหมคือจั่งแม่บอกอะ
ตามลงอีกเลย
ได้ได้ลูกตำลงอีกก็ได้เออนั่นแหละแล้วก็เหยียบไว้ลูก
ติดปูน
เอาให้กำลังใจน้องเต้ยพี่น้อง
แม่ดูอ้วนแม่แม่จ๋า
ถ้าเบิ่งว่าเขาเสียจังใดพี่น้องบ่เนี่ยไปค่ะบัดนี้เดี๋ยวพาไปเฮ็ดค่ะพี่น้อง
อ้วน
<laughs> เอาได้ไม้ไผ่มาแล้วตัดเรียบร้อยแล้วใส่เบิ่งดูแม่เบิ่งดูน้องเต้ยทำอะไรบัดนี้นะอันนี้
เราขัดให้มันไม่มีเสี้ยน
พี่น้องเครื่องออกกำลังกายบ้านนอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเองไม้ไผ่กับเชือกกระโดดเชือกเดี๋ยวจะให้เขาตัดอันไม้ไผ่ออกอีกวันนี้มันยาวจ้ะพี่น้องใส่เบื้องข้างนั่นดูลูกได้ไหมเบื้องข้างนั่นดู
เลย
อ่าอ่ะพี่เต้ยจับยกขึ้นดีๆที่ครับขันน็อตเอาพี่น้องจ้ะอ่ะให้พี่เต้ยดูที่ให้พี่เต้ย
มันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวต้องตัดไม้ออกตัดไม้ออกอีกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันยาวพดเอาขีดเลยขีดแล้วก็ไปตัดออกจ้ะเอาเอาน็อตเอาขีดไว้ลูกแมนนั่นแหละใช่ถูกต้องไปตัดใส่หนูเลยใส่เขียงหัวแล้วลูกให้มันแล้ว
ได้ปะ
<laughs> ตกใส่ขายพอเอายกขังฟังนั้นแม่แม่เบิ่งดูลูกแกไปน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับไม่กระโดดเชือกสำหรับของเด็กๆพี่น้องเอ้ยอ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้กันจ้าเป็นนั้นว่างานเสร็จสิ้นที่เขาไปตัดไม้ไผ่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี